ในการทำน้ำมักนี่คือเป็นเป็นสารบำรุงบำรุงต้นบำรุงใบนะครับเนาะ
ครับบำรุงต้นครับ
น้าอู๊ดมีสูตรในการทำน้ำมักนี่อย่างไรพ่องครับ
เอาสูตรทำน้ำมักนี่ก็ ใช้วัสดุคือเป็นผลไม้นะครับ
ครับอย่างของเรานี่ก็คือเก็บ
แต่นี่ผมนี่ใช้ลำไยที่เปิ้นมาใช้ครับ ที่เปิ้นคัด
ลำไยที่คัดออกแล้ว
ลำไยแตกที่เปิ้น ที่ที่โล่งเปิ้นจะเอาไปทิ้งครับ
อ๋อไปไปขอตามลงมานะครับเนาะ แล้วสูตรในการผสมนี่น้าอู๊ดใช้สัดส่วนอัตราส่วนอย่างไรพ่องครับ
คือ อัตราส่วนนี้ แต่ ไอ้ลำไยหนึ่งถังเนาะ
ครับ
ก็ใช้พอดออยู่ สองนะครับ
พอดอสองเนาะ
พอดอหนึ่งครับ
อ๋อนี่ใช้พอดอหนึ่งนะครับ
ครับพอดอหนึ่ง
อ๋อ
เออพอดอสองพอดอสอง
เออพอดอสองนะครับ
พอดอสองแล้วก็กากน้ำตาลครับ
ครับ
กากน้ำตาลนี้อยู่ประมาณ สามลิตร
สาวที่ใส่ในนี้ลงไปผสมกับน้ำ
ครับ
แล้วก็ลำไยเนาะ
ลำไยครับ
ครับเสร็จแล้วก็มักทิ้งไว้ จะเอาเริ่มเอามาใช้ได้นี่จะต้องทิ้งไว้ระยะประมาณอายุ
ทิ้งไว้ อย่างต่ำนี่ประมาณสี่เดือนนะครับ
สี่เดือนถึงจะเริ่มเอามาใช้ได้นะครับเนาะ ในการเอามาใช้อ่าน้าอุ๊ดมีวิธีผสมอัตราส่วน คือขั้นตอนหลังจากจะเอาตอนเนี้ยเราก็ต้องเอาไปใช้ในการฉีดพ่นหรือว่าลด
ลดลดทางดินครับ
พืชต้นลำไย ลดทางดินครับขอน้าอุ๊ดช่วยแนะนำวิธีใช้ของน้าอุ๊ดหน่อยครับผม
อ๋อเวลาลดทางดินนี่ ผมผมจะ จะเอาน้ำมักนะครับ
ครับ
น้ำมักนี่เนาะครับ ประมาณลิตรหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วมาผสม ตักใส่ในถังสีครับ
ครับ
ผสมน้ำในถังสีครับ
ครับ
แต่ต่อจากนั้นก็ถ้าเวลาไปลากก็คือจะ ผสมไปทางสปริงเกอร์เนาะ
พร้อมกับการให้น้ำต้นลำไยเลยเนาะ
ก็พบพร้อมกับการให้น้ำครับ เนี่ยผมจะมี ที่ดูดไปไปพร้อมน้ำนะครับ
อ๋อ จะเอามาใส่พร้อมกับเครื่องดูดเลยนะครับเนาะ
ครับเครื่องดูด
ก็คือมันดูดจากในถังไปพร้อมกับน้ำเลย
นี่ ครับเพื่อผสมน้ำ ไป น้ำมันกับไปผสมในน้ำเลย
แล้วก็จะผสมกับน้ำ ไปไปพร้อมกันกับตอนเราให้น้ำเลยนะครับเนาะ
ครับมันก็ผสมไปตัวน้ำครับ
อ๋ออันนี้เป็นคิดขึ้นมาเองเนาะ
คือ ครับอันนี้ คิดขึ้นมาว่ามันก็ดูดไปพร้อมน้ำเหมือนกันนะ
เวลาน้ำไปมันก็จะดึงจากตัวนี้ไปพร้อมกันเลย
ไปออกที่
อ๋อไปพร้อมกับ
ที่สปริงเกอร์
การให้น้ำเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ไม่ต้องได้ไปใส่หลายรอบเนาะใส่ไปพร้อมกับน้ำเลย
ครับ ต้องใช้ บัวอย่างไปลดผสมน้ำเหมือนกัน
ครับ ลองเปิดเลยก็ได้ครับ
น้องเป็นอย่าง
ครับ อ๋อ
คือ น้ำน้ำมักนี่ถ้าถ้ามีนักผมก็ใส่นักเลยครับ
ก็คืออัตราส่วนอย่างน้อยหนึ่งลิตรต่อหนึ่งถัง
เนี่ยมีถัง
ผสมน้ำหนึ่งถังนี้นะครับ
ครับแล้วเราทยอยใส่ไปตาม
อ๋อ กากลำไยเซตนี่ เอาไปใช้ใส่อย่างอื่นได้อยู่ครับครับ
ครับนี่เอาไป สมมติว่ากากมันนะผมเอาไป เทลงโคนต้นคนอย่าง
อ๋อสามารถเอาไปใส่ในโคนต้นได้เห็นนะครับเนาะ
แต่มันจะเปลืองกากน้ำตาล
ครับต้องใช้กากน้ำตาลเยอะ